ค่ะ หัวปลีลงมาคลุกเคล้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ หัวปลีเราจะไม่ดำนะคะเพื่อน หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูห่อหมกหัวปลีใส่ไก่นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ห่อกับใบตองนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปหมกในหม้อเลยค่ะ นะคะ คราวนี้เราไปดูวัตถุดิบในการใช้และส่วนผสมที่จะทำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็มีไก่ค่ะ ไก่ ไก่เนื้อน่องติดสะโพกนะคะ แล้วก็มีหัวปลีกล้วยหนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ พริกตะไคร้นะคะ แล้วก็มีหัวหอมค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะต้องเอาไป ไปโขลก นะคะ ไปโขลกตำให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากก็แค่พอหยาบนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีมะนาวเนี่ยเราก็จะเอาไป ใช้แทนมะกรูด เวลาเราปอกปลีกล้วยแช่ เอาเป็นน้ำมะนาวแช่ไว้ แล้วปลีกล้วยก็จะไม่ดำ อีกอย่างหนึ่งคือที่จะแซ่บและนัวปลาร้าค่ะ เพื่อนๆนี่น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้าแท้ๆนะคะเนี่ยนะ ปลาร้าทำเอง แล้วก็จะมี เอ่อ ผงนัว เกลือ เท่านี้นะคะ เครื่องปรุง เสร็จแล้วก็มีใบ แมงลัก เนาะ นี่ เป็นใบแมงลัก นะคะ เท่านี้เองค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเนื้อไก่แล้วก็พริกที่เรา เอ่อ ตำแล้วละเอียดแล้วนะคะ เราก็มาคลุกเคล้ากัน แล้วเดี๋ยวเราไปตามดูนะคะเพื่อนๆว่าจะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ของจริงเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะ สองสามช้อนแล้วก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เอาแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผงนัวสักนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผงนัว ค่ะ แล้วเราก็จะเอา ก็หัว หัวปีนะคะ หัวปีลงมาคลุกเคล้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ หัวปีเราจะไม่ดำนะคะเพื่อน จะขาวนะคะ แช่ทิ้งเอาไว้ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อน หอมค่ะเพื่อนๆ หอมหัวปลีหอมปลาร้า ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ สักหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะมี ใบ แมงลักนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ เด็ดใส่ลงไปเลย แล้วก็ไปสุกรวมกันเอง หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูการหมกนะคะ เราจะลงไปหมกในหม้อนะคะเพื่อนไปตามดูกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราก็เอาลงในหม้อแล้วเราก็จะไปหมกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะลงในหม้อเราก็มีใบตองอะนะคะ เราก็เอาใบตองมารองก้นซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เอา เท หัวปลีไก่ เครื่องที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงไปเลยนะคะเราเดี๋ยวเราก็จะขึ้นตั้งไฟ ไปหมกลงในหม้อนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วไปทำห่อหมกกันได้เลยค่ะ มาดู ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาขึ้นตั้งเตาไฟไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอให้ ห่อหมกสุกแล้วเราก็จะมาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่มาดูห่อหมกนะคะ หมก หัวปลี หมกหม้อนะคะ หมกหม้อหัวปลีเสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าตาไหมคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ กำลังเดือดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนู หมกหัวปลีใส่ไก่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.